โป้โป้กลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
มาไกลแล้วน้อง
กำลังไปตอนนี้หน้าโรงน้ำมัน
มาแล้วพี่เกิร์พี่ไหน
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเดี๋ยวส่งให้
สวัสดี
บนเขาบนเขาสะพานบนเขาบนเขาเนี่ย
พี่ชายสวัสดีครับพี่เปา
มันมีคันเดียวถูกป่ะสวนยิง
สวัสดีครับ
มึงเห็นป่ะเอาดิ
ดีไหมครับพี่ดีไหมครับพี่ดีไหมครับพี่
ป่าพี่พี่ออกวอพี่ออกวอว่าไงว่าไงครับผม
อุ้ยพี่ทำอะไรครับเนี่ย
เล่นลี่อยู่ครับ
นั่นเปิดกล้องโชว์ด้วยนะ
กดผิดครับผมกดผิดโทษทีครับ
ไหนพี่อุ้มใครพี่ไหนขอดูศพหน่อยครับใครพี่
อะไรอุ้มใครอยู่ก็ไม่รู้ครับ
ใครครับพี่อุ้มใครครับตีใครครับพี่
ออกวอออกวอออกวอตีตีกับบีทีครับตีกับบีที
บีทีบีทีบอลเทนเหรอครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ คุณคุณไหมคุณคุณไหมคุณคุณปะ
พี่ไหวไหม
ไหวไหวไหว
ไหวใช่ไหม
แล้วมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อมาแวะมาหาครับพี่แวะมาหาพี่นี่แหละ
โอ้ได้ยินเสียงแล้วคิดถึงว่ะสบายดีนะครับ
โอ้สวัสดีครับพี่สวัสดี
ได้ยินเสียงแล้วขนมันขนมันลุกสู้อะครับขนมันลุกสู้
แหมไม่ต้องรีบขนลุกก็ได้ครับพี่ชาย
ตั้งเลย
ทำไมครับทำไมครับ
ขนลุกตั้งเลย
ขนมันลุกสู้ครับเอาก็ดีใจที่ได้ยินเสียงน้องไง ได้ยินเนี่ย
ไม่ต้องขนลุกครับพี่จะขนลุกทำไมเราแค่เข้ามาไม่ได้เจอกันนานจะขนลุกทำไม
ก็เราก็คิดถึงไงเราก็ไม่ได้คุยไงก็คิดว่าแบบจะไม่ได้คุยกันแล้วไง
สู้เลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ใช่มันแบบมันก็แบบอ้าวก็เป็น feel แบบเอาเราก็ไม่เคยเราก็แบบเคยอยู่ด้วยกันแล้วสุดท้ายเราก็
เรา
เราก็เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่เคยอยู่ด้วยกันก็คิดถึงไงก็โทรหาตลอดหรือเปล่าวันนี้
อ๋อพี่มีคนบอกว่าตอนนี้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งอยู่ในกระเป๋าแถมช้อนด้วยสองสามคันครับพี่เขาบอกอะไร
อะไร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 ครับอะไร
กระเป๋ามีอะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งผมก็ล้วงเข้าไปดูเจอช้อนสองคันนี่คืออะไรครับพี่
ช้อนสองคันนี่คืออะไรครับช้อน
นั่นน่ะสิครับพี่เจอช้อนสองคันอีพี่เกครับพี่เปาบอกว่ารอบนี้ลุกสู้ด้วยครับพี่เขาบอก
โอ้กูแค่คิดถึงมึงก็เฉยกูไม่ได้จะลุกสู้ลุกสู้อะไรหรอกไอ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 บ้าจะมาชกมาช้อนอะไร
พี่ใจเย็นครับพี่
อ๋อครับผม
ผมพี่ก็แล้วใส่ผมอีกเนาะ
ครับผมไม่ได้ลุกไม่ลุกสู้อะไรแค่คิดถึงน้องเฉยนี่คุยกันไม่ได้ฐานะจะจะมาชงมาช้อนอะไรครับเนี่ยเนี้ยฮะ
ในกระเป๋านะ
มีอะไรครับอันนี้มีอะไรครับ มานี่มานี่มาจุดประสงค์อะไรครับเนี่ย
หาครับพี่แวะมาหาพี่พี่ครับพี่สิงห์ครับผม
อ๋อคิดถึงคิดถึงเหมือนกันคิดถึงเหมือนกันครับเดี๋ยวเล่นรีจบแล้วเดี๋ยว จะ
เดี๋ยวไปหาครับ
ไม่ใช่บอกว่าจะแวะไปหาครับจะบอกว่าเดี๋ยวไปคุยด้วยในฐานะพี่ชายน้องชายแล้วกันใช่ใช่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เล่นจบไปเดี๋ยวผมขอไปหาหน่อยนะครับพี่
ในฐานะ
อะไรก็ ไว้คุยกันนะครับพี่เดี๋ยวพี่เล่นก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ชอบทิ้งมันนิสัยอย่างเงี้ยแล้วกูเล่นรีบไม่สนุกเงี้ยมึงเป็นอย่างเงี้ยในนิสัยมึงไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
กุ้งกิ้ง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 
กวนตีน กวนตีน
ตอนนี้นาฬิกาทรายผมกลับหัวแล้วครับพี่เมื่อกี้นาฬิกาทรายมันเต็ม
อ๋อ ได้ครับผมได้ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวพกถุงผ้าไปเต็มเต็มบบพี่แล้วเดี๋ยวพาน้องไปด้วย
โอ้ใจเย็นๆครับน้องมาเจอกับพี่แบบ
พี่เป็นผู้ใหญ่ครับเดี๋ยว
พี่เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วแต่ว่ามาเจอกับพี่แบบปกติก็ได้ ปั่นอะไรครับ
พี่
อ๋อ
พี่ตรงไหนครับอยู่นอกเมืองเหรอครับพี่
อยู่แถวนี้แหละแถวนอกเมืองนี่แหละทำไมอ่ะ
มีชุดนี้แรงก๊อตเลยใช่ไหมครับพี่
ช่วงไหนแรงก๊อตเลยครับ
นี่ชุดนี้คือแบบสเต็ปโหดเลยใช่ไหมพี่โหดจัดเลยใช่ไหม
ไม่โหดจัดเลยปกติเหมือนเดิมเลยปกติเหมือนเดิมเลย ปกติเลยไม่ได้มีอะไรเลยปกติเลยชิวๆเลยใช่
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งหรือมีช้อนครับ
กดตีเหมือนเดิมนะครับเนี่ยอันเนี้ยนะครับกดตีเหมือนเดิมนะครับ เออเดี๋ยวจบเลยเดี๋ยวว่ากันน้องชาย
ได้ครับ
ครับคิดถึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วมาแล้วพี่ฟ้า
เพื่อนลงน้ำมันเพื่อนลงน้ำมันเพื่อนตำรวจเต็มเลย
ล้ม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 พี่ฟ้าลงมา
เพื่อเขาอยู่บ้านกันหน่ะมึงไปบ้าน
ไอ้ดิลงมาซ้ำดิดิ
ไอ้ไอ้ไอ้โรมอะไรนะอะไรที่ไหนโรม
ไล่ลงน้ำมันพี่ลงน้ำมัน
เข้าบ้านกูจะเข้าบ้านลงน้ำมันเหรอเมื่อเมื่อขับมาบนบนเขาแถวเขาฮอเหรอ
ใช่ฮอด้วยฮอตำรวจด้วย
งั้นก็เข้าบ้านเข้าบ้านโรมเข้าบ้านได้ปะ
ดิ้นอยู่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 
พี่พี่มีมีรถตำรวจมาเพิ่มนะรถตำรวจ
ไอ้ไอ้ฟ้าฟ้าฟ้าไปสกัดให้โรมนะดิไอ้โรมมันมันฟูเรีย
โรมอยู่ไหนโรมไหน
ไปลงกูลังไปลง
ลงน้ำมันเพื่อนปั๊มไดโนเสาร์เลยปั๊มไดโนเสาร์เลย
หันมานี่
เออ
มึงมึงเลี้ยวขวาออกมาได้ปะ
นี่ตอนเราตรงไหนเยอะ
ล็อกหลังบ้านไอ้ดิล็อกหลังบ้านพี่ไอ้ดิล็อกหลังบ้านนะไอ้ตรงบ้านเราอ่ะ
ผมโดนญาติ
วงเหลืองวงเหลืองวงเหลือง
ตรงไหนมาบ้านมึงซวยมาบ้านไม่ได้
มาแบบคิดถึงวันเก่าๆเฉย
ใครโดนญาติมันไล่อ่ะ
ผมผมปั๊มดีจีปั๊มดี
ๆอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง story ตอนนี้แต่ว่าคิดถึงคิดถึงแบบวันเก่าๆเฉยๆครับไม่มีอะไร
ทางทางแยกไร่องุ่นได้ปะ
เฮ้ยแล้วไอ้เหี้ยโลมไอ้โลมตำรวจอย่างเยอะโลมมึงโดดเขาเลยโลมอย่างนี้โดดเขาโลมโดดเขาเลยน้อง
ได้ได้ได้
อย่ามาเขาไหนไอ้โลม
ตำรวจเยอะเกิน
ตำรวจมาเขาไหนไอ้โลม
เขา
เข้าเหมืองเข้าเหมืองเข้าเหมือง
เข้าเหมือง
โอ้โหมึงมึงขึ้นบนเขาเลยก็ได้นะแล้วก็เคาะไปทางบ้าน
อย่าลากอย่าลากไปอย่าลากไปบ้านเลยตำรวจก็เยอะโลม
บ้านเยอะมาก
ไม่แต่มันไม่ได้แรมเพจ
น่าจะไม่ถึงน่าจะหลุดไกเจนะมันไล่กันห้าคันอ่ะ
มันอยู่หน้าบ้าน
ทางรถไฟเล่นบ้าน
ใช่มันอยู่หน้าบ้านก็จริงอ่ะแต่มันมันมีเวลาซ่อมไงมันมีสองชั้นไงถูกปะล่ะมันระเบิดได้เราก็ซ่อมได้
โลมโดดเขาโลมโดดเขาเลยเนาะ
ไอ้จ้าจ้าตอมอไอ้สปอร์ตต่อดิ
ไม่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องตีไอ้แชทมึงต้องฟังกูก่อนกูไม่ได้คิดถึงเรื่องตีกูแค่คิดถึงวันเก่าๆเข้าใจกูไหม
มาไว้จัดอ่ะ
มันคนละเรื่องกัน
หน้าบ้านแม่ง
ขวาหลังแตกน้องขวาหลัง
ไอ้ไอ้ฟ้าหน้าบ้านเป็นไงบ้างวะ
เข้าใจไหมเราเราไม่ได้คิดถึง story เราคิดถึงแบบ
ตำรวจเยอะสัตว์
มาเลยมาเลยเข้าไป
อย่างที่บอกแหละ
ล็อกแล้วเข้าไป
ที่อธิบายแล้ว
ในสุดอ่ะ
ถ้าใครเข้าใจจะรู้จบ
หน้าบ้านเลย
ใช่
หน้าบ้านเลยเพื่อนหน้าบ้านเลยเพื่อนกูโดนบัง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 อ่ะ
พลังแปดมีมีมีเฮ้ยช่วยมาหน้าบ้านหน่อยดิ